ส่วนน้ำเงินนี่จากทับหลังบุรีกากเวทีมวยรังสิตแล้วใช่ไหม
ผมก็ปราบมาแล้วนี่ก็ถือว่ากำลังดีวันดีขึ้นผู้ใหญ่นะครับอาวุธมวยนี่ครบเครื่อง
เอาผ่านอะดิ
ก็ต้องดูบนเวทีแล้วครับมานี่นะครับแข้งขวานี่จับอาวุธมวยนี่ถือว่า
ประกายเพชรออกแน่นนะดูดิ
ปากกา ออกแข้งมีเล็กนะครับแต่อาวุธมวยถือว่าครบเครื่อง ตัวนะครับประกายเพชร
แล้วครับ
ดูครับทีต่อทีเอาครับเวลไฟมีหมัดง่ายครับเวลไฟบางลีง่ายไหมแบบนี้เนี่ย
แล้วครับมวยคู่นี้
โอ้โหนี่ไม่ได้เป็นรองอย่างผมมองว่าประกายเพชรดูเหลื่อมๆด้วยซ้ำนะครับดูจังหวะสองครับ
อ้าวเตะ นี่พอหลุดปุ๊บเนี่ยครับ
ในวงในมีลูกขวางหน้ามาแก้นะครับ
แน่นอน
อ้าวจับได้ เตะขวามาครับประกายเพชรเตะซ้ายเวลไฟเตะคืนนอกชิงจังหวะชิงเตะกันน่าดูเลยครับ
โอ้ โห
กันนะครับว่าก็ต้องเดินเด็กคนนี้จับตาดูดีๆเลยนะครับอนาคตนี่
ของประกาย หลบไม่โดนครับ หมัดมาเตะขวามาพยายามต่อ
ตัดแล้วครับประกายเพชรนี่เพียงยกที่สัตว์ครับ
สามดูก็ออกมาแล้วสถานการณ์บรรยากาศมันทำให้เขาต้อง บีบให้เขาต้องเร่งเกมก็ทำให้ยกนี้ดูไม่ค่อยอยู่ในแผนในเกมเท่าไหร่ครับออกมานี่ไอ้เพชรนี่ หลุดหลวมแล้วก็เกือบออกทะเลไปเลยครับโอ้
ค่อยๆขยับเข้าไปโอ้สวยครับ
ประกายเพชรหลุดปุ๊บเอาเจอแข้งขวาของเวลไฟ พอถึงตัวแกชิงยกขึ้นมาแทงไว้ก่อนเลยประกายเพชรเตะขวาเข้าไปก่อนซ้ายเตะเข้าไปเจอแข้งขวาโต้ซ้ายครับเตะซ้ายครับ
ครับเกมตั้งรับเป็นเกมถนัดของนี่ครับอย่าพลาดครับมาลื่นเอาคืน ไล่ต่อครับแข้งขยับจัดแหมไม่มีจังหวะโต้เลยครับลูกปากครับบังลี
ดูนะครับจังหวะถือว่าโอ้หัวใจนี่ใช้ได้
หมัดซ้ายพยายามลูดมาแล้วนี่ครับมาสัก เตะซ้ายเตะซ้ายเตะซ้ายเตะเข้าไปอีกโอ้โห จะเท
พร้อมนะครับก็พยายามจะฮึดอยู่ อาวุธมวยนี่ถือว่าครบเครื่อง นี่ศอกก็มีนะครับวงในครับ
เตะซ้ายเข้าไปครับชั่วโมงนี้ครับ แกก็เตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะแต่เนี่ยครับ เลยครับ พยายามกระโจนเข้าใส่ ประกายเพชรจังหวะของเวลไฟ ศอกเข้าไปประกายเพชร
เราเห็นหมดเลยเอามาดูจังหวะออกแข้ง ออกซ้ายออกขวาดูขยับหลอก นี่สลับเท้าด้วยโอ้โชว์เก๋าโชว์เหนือเลยครับ
โอ้โห แม่ลีลาแกครับ ไม่ธรรมดาครับไม่เหลือครับ เต้นแน่ครับ
กลายเป็นจุดขายไปแล้วนะครับ เวลไฟนะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับนักมวยกับพี่นักมวยกับหัวหน้านี่ผมดูแล้วพอกันเลยนะครับนักมวยก็คึกเหลือเกินอ้าวเต้นหน่อยนะครับแฟนมวยตะโกนเต้นหน่อยเต้น